สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาต่อกันเรื่องชื่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย คำแรก Ett bröst หน้าอก En rygg หลัง En mage ท้อง En höft สะโพก En rumpa ก้น En midja เอว En ryggrad กระดูกสันหลัง Ett revben กระดูกซี่โครง En navel สะดือ Ett könsorgan อวัยวะเพศ Ett underliv อวัยวะเพศหญิง En penis อวัยวะเพศชาย Ett ben ขา Ett lår ขาช่วงบน ก็คือขาระหว่างเข่ากับสะโพกนะคะ ขาอ่อนนั่นเองนะคะ Ett knä เข่า En vad น่อง En vrist หรือ fotled ข้อเท้า En häl ส้นเท้า En tå นิ้วเท้า ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ชื่ออวัยวะของร่างกายต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ